ถ่ายแมวนอนหลับได้เงินบ่ เอ้าตื่นแล้ว เอ้าตื่นแล้ว ตื่นแล้วสู เอ้าตื่นแล้วสู เออถ่ายลูกชายนี่ล่ะ เอานอนหลับลูกนอนหลับ นอนจั่งใดให้ได้เงินหมื่น เอ้ยนอนนอนตื่นให้ได้เงินแสน แกว่งแขวนให้แม่ได้เงินล้านเด้อบักหล่าเด้อ ถ้าบักหล่าฝันตัวใดก็ละเมอเว้าออกมาเด้อลูกเด้อ แม่สิจอบเอาดอก เอ้ย ไอแล้วไอแล้วไอแล้ว อ้ายไอไอไอแคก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 อะอะอะโอ้ย โอ้ย นั่น เอาน้ำบ่ อืม ฮะ บักหล่า ถ้าบักหล่าฝันตัวใดบักหล่าก็ละเมอเว้าออกมาเด้อ คืองวดที่แล้วเด้อ เด้อ ขอสองโตก็ได้ เข้าใจบ่ นี่วันที่สามสิบเอ็ดมันก็สิออกแล้วเด้มื้ออื่นเนี่ย หือ นี่แม่ก็สิจอบเอาดอกว่าบักหล่าฝันอิหยัง เออ <laughs> นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน <laughs> พันล้าน มันสิแม่นพันล้านอีหลีบ่น้อนี่น้อ ตาจั่งซี้น้อ มันสิได้ให้แม่มีเงินล้านบ่น้อ หือหือหือ ตื่นจ้อยลูกกู โอเค แม่บ่กวนแล้วนอนเด้อ เออ ก่อนค่ำอีแม่ จุ